ทำไมผมเป็นขนาดนี้ก็ไม่รู้อะ หรือว่าคุณแอบไปทำเสน่ห์ใส่ผมฮะ หืมใช่ไหม วันนี้ไม่มีเรียน เก็บร้านแล้วขึ้นมาข้างบน
วันนี้ไม่มีเรียนกับเชฟเหรอ
ผมยกโทษให้คุณแล้ว
คะ อะไรเหรอคะ
ผมยกโทษให้คุณแล้วก็ที่ผมโกรธคุณไง ผมพูดตรงๆนะ คือผมโกรธคุณจริงๆแหละแต่ว่า เวลาคนเราทะเลาะกันมันก็ทำให้เรารักกันมากขึ้นไม่ใช่เหรอ รับไว้สิ
ค่ะ ขอบขอบคุณนะคะ
คุณรับไว้แล้วก็แสดงว่าคุณ หายโกรธผมแล้วใช่ไหม เราดีกันแล้วเนอะ
ค่ะ
โอเคงั้นเรื่องต่อไป คือ คือปกติผมก็ไม่ไม่ทำแบบนี้หรอกนะ นี่มา นี่ของคุณนะ นี่ของคุณแล้ว นี่ก็ของผม ยิ้มออกก็ใช่ไหมอะ พอผมเห็นคุณมีความสุขผมก็ดีใจอะ ทำไมผมเป็นขนาดนี้ก็ไม่รู้อะ หรือว่าคุณแอบไปทำเสน่ห์ใส่ผมฮะ หืมใช่ไหม
โอ้ยบ้าชะมัดเลย มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะ ทำไมฉันถึงจำอะไรไม่ได้เลยอะ อืม ไปหาเชฟดีกว่า เติมพลังจะได้สดชื่น
จิ๋ว
ค่ะ
ผมขอโทษนะ ผมสัญญาว่าผมจะไม่โกรธไม่งี่เง่าไร้สาระแบบนี้อีกแล้วอะ ผมไม่เคยรู้เลยว่า ผมชอบคุณมากขนาดนี้อะ
หนู จิ๋ว จิ๋วก็ชอบเชฟมากเหมือนกันค่ะ
จิ๋วจิ๋วคุณเป็นอะไรปะเนี่ยจิ๋ว จิ๋ว จิ๋วคุณเป็นไรทำไมอยู่ๆล้มลงไปอะ